สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี LINE แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB สมาชิกกว่า 10,000 คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันในวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็มาพูดคุยอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรกันครับ ก็ปิดฉากฤดูกาล 2021 ถึง 2022 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็นะปิดฉากไม่สวยสักเท่าไหร่ครับ แพ้คาบ้านอีกแล้วนะ ต่อบียาเรล0-2 ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วก็ บทสัมภาษณ์ของชาบีเอร์นันเดสนะกับความรู้สึกหลังจากจบฤดูกาลแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนะตลาดซื้อขายนักเตะก็คึกคักครับ เพราะว่าตอนที่บาร์ซ่ากำลังเตะอยู่นั้นเนี่ยปีนี่ซาฮาวีเอเย่นส่วนตัวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเขาก็ไปเปิดใจผ่านสื่อนะเกี่ยวกับนักเตะในความดูแลของเขาแล้วโอ้โหต้องบอกว่าพูดเอาไว้นี่ชัด ตรงประเด็นในทุกๆเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าซาฮาวีเนี่ยพูดถึงอะไรบ้าง แล้วก็ตลาดอื่นๆนะเป้าหมายของเราครับอย่างราฟินญาเมื่อวานหลายคนน่าจะลุ้นนะพรีเมียร์ลีกลีดส์ยูไนเต็ดครับก็ท้ายที่สุดเนี่ยพวกเขารอดพ้นจากการตกชั้นแล้วอย่างนี้เนี่ยบาร์ซ่ายังจะมีโอกาสในการคว้าตัวราฟินญาอยู่หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวมาฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ เริ่มจาก SUZUKI SWIFT POWER YOU UP
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ DualJet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม HEARTECT POWER YOU UP New SUZUKI SWIFT.
ใครที่มีปัญหาเรื่องของริดสีดวงครับ บอกลาริดสีดวงง่ายๆ ด้วยยาริซี่ขวดสีเขียว เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกราคาเพียง 390 บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางด้วย สั่งซื้อได้ที่หมายเลข 088 563 5169 หรือ Line @HWR8 ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็มียาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทองรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ตัวอื่น แล้วก็ต้องฝากนี่ครับ ฟิล์มกรองแสงลามิน่ากับเทคโนโลยีใหม่ลามิน่าดิจิตอลบูสต์ฟิล์มกรองแสงเพื่อยานยนต์ยุคใหม่ ตอบสนองกระแสยานยนต์อนาคตไฮบริด EV และ smart car กันความร้อนสูงเร็วแรงลื่นเสถียรตอบสนองทุกฟังก์ชันดิจิตอลในรถสะดวกรวดเร็วแค่ปลายนิ้ว รับส่งข้อมูลดิจิตอลภายในรถแรงเต็มประสิทธิภาพไม่มีสะดุดนะครับ ก็ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ www.labinafilms.com นั่นเองครับผม ก็เมื่อวานนะเกมนัดที่ 38 ของฤดูกาลครับไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะก็มีการบ้านที่ชาบีแล้วก็ทีมงานบอร์ดบริหารบาร์ซ่าเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับปรุงแก้ไขในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพียบเลยนะครับเมื่อวานนะก็การจัดทัพก็ถือว่าโอ้โหใช้ตัวหลักพอสมควรเลยแหละนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นแทสเตเกน back four มีอัลบา ลองเล่ อาราโค อัลเวสนะ มิดฟิลด์ <coughs> กาบี้ บูสเกต แฟรงกี้ เดยอง แล้วก็แนวรุก เฟรันตอเรส โอบามายอง กับอาดามาตลาโอเล่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ฝั่งของมิยาเรอัลเนี่ยเขามาในแผน 4-4-2 การครองเกมเปอร์เซ็นต์โอกาสการเข้าทำต่างๆ บาร์ซ่ามีนะ แต่ว่าเจาะแนวรับของ BRL ไม่ได้เมื่อวานเราต้องให้เครดิตฝั่งตรงข้ามด้วย BRL เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้อย่างมีระเบียบวินัยมากๆ เราเห็นมาแล้วนะครับในการที่พวกเขาเนี่ยโอ้โหสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ๆในยุโรปได้ อย่างเช่นยูเวนตุสหรือว่าบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ปราบมาได้ นะครับ จุดที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยของ BRL คือแนวรับของพวกเขาไม่มีใครที่แบบเข้าบอลพรวดเลย แล้วเวลาสวนกลับตอบโต้เนี่ยโอ้โหได้ลุ้นแบบได้น้ำได้เนื้อทุกๆครั้ง ลูกแรกที่บาร์ซ่าเสียนะครับ ก็เป็นช็อตที่ดานิเอลเวสเนี่ยหลุดตำแหน่งเนี่ยครับทางขวาเนี่ยโล่งเลยนะเป็นทุ่งเลยครับ แล้วก็คนที่เติมขึ้นไปยิงเนี่ยคือ เปรดาซ่านะครับที่หลุดเข้าไป แล้วก็มีอาดาม่าเนี่ยวิ่งประกบ แต่คือถ้าผมไปดูภาพช้าย้อนในจังหวะนี้เนี่ยอาดาม่าก็ไม่ได้วิ่งประกบแบบเต็ม speed ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือโดยปกติถ้าเกิดว่าแบ็คหลุดตำแหน่งไปเนี่ยคนที่ต้องซ้อนคือปีกนะครับแต่อาดาม่าก็เหมือนกับวิ่งแบบเหยาะๆเหยาะๆไม่ได้ตามประกบผู้เล่นที่ตัวเองต้องยืนคุมนะช็อตนี้ก็หลุดเข้าไปโดนลูกแรกนะครับนาทีที่ 40 ส่วนลูกที่ 2 เป็นความผิดพลาดของอาดาม่าคือลูกนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับเห็นไหมว่าเขาเนี่ยลงมาช่วยเกมรับซึ่งถือว่าทำถูกต้องแล้วนะอาดาม่าวิ่งลงมาแล้วก็ตัดบอลได้ครับเหมือนกับจะไม่มีอะไรนะคนที่รอรับบอลอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มีทางเกียวมองลองเล่นะครับยืนอยู่ตรงนี้คือจ่ายบอลสั้นๆมาให้ก็ได้แต่อาดาม่าเลือกแบบจ่ายตวัดมาแรงมาก นะครับแล้วก็โดนตัดไปครับสุดท้ายโดนยิงโล่งๆเข้าไปเสียลูกที่2นะก็ใน WhoScored เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นตัว E นะครับหรือว่า error lead to goal ก็คือความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูนะเมื่อวานก็ถือว่าเป็นนัดอำลาที่ไม่สวยงามเลยสำหรับอาดาม่าช่วงครึ่งหลังเนี่ย พอพลาดปุ๊บนะครับชาบีเปลี่ยนเอาอุสมานเดมเบเล่ลงมาแทนเลยแล้วก็ถอดเอาโอบาเมยองออกส่งเป็นอันซูฟาติลงสนามมาคือเปลี่ยนแนวรุกใหม่หมดนะครับก็มีความหวือหวามากขึ้นหาโอกาสได้มากขึ้นนะมี จังหวะยิงหลายครั้งครับแต่ว่าก็ยังไม่เฉียบคมพอนะสุดท้ายก็แพ้ไป0-2นะครับโอกาสยิง14ครั้งเมื่อวานนะยิงตรงกรอบแค่3ครั้งเรื่องของความเฉียบขาดนี่ขาดหายไปการครองบอลต่างๆเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งเยอะนะครับ 69.6% ต่อ 30.4% นะแต่ว่าจบกันไม่ได้เอง นะก็สรุปครับ ลาลีกาสเปน 38 นัดครบถ้วนแล้วนะแชมป์ก็เป็นของเรอัลมาดริดครับแสดงความยินดีกับแฟนมาดริดด้วยนะแล้วก็ยังเหลือภารกิจนะแฟนๆต้องไปเจอกับลิเวอร์พูลในรอบชิงยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนบาร์เซโลนาครับจบอันดับ 2 73 แต้มชนะ 21 เสมอ 10 แล้วก็แพ้ 7แอตเลติโกมาดริดครับจบอันดับ 3 มี 71 แต้มแล้วก็เซบีย่าจบอันดับ 4 มี 70 แต้มก็ 4 ทีมตามที่คาดเลยไม่มีทีมไหนหลุดโผออกไปนะครับก็คว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เรอัลเบติสกับเรอัลโซเซดัดครับได้ไปเล่นยูโรปาลีกแล้วก็บียาเรอัลเมื่อคืนนี้นะไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองส่วน 3 ทีมตกชั้นครับเป็นกรานาดาเลบันเต้แล้วก็อาลาเบสนะเลบันเต้นี่มาเก็บชัยชนะรัวๆเลยนะในช่วงหลังเนี่ย4เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 3 แพ้ 1 แต่ว่ายังไม่เพียงพอเพราะว่าไปพลาดเยอะในช่วงต้นนะครับก็ตกชั้นไปนะส่วนฟุตบอลถ้วย Spanish Super Cup ที่ไปเตะกันในซาอุดิอาระเบียนะครับก็จะเป็น 4 ทีมนะเรอัลมาดริดครับในฐานะแชมป์ลีกบาร์ซ่ารองแชมป์แล้วก็เรอัลเบติสนะแชมป์บอลถ้วยโกปาเดเลกับบาเลนเซียรองแชมป์โกปาเดเลจะได้ไป ทั้งหมด 4 ทีมด้วยกัน นะครับ ก็หลังจบเกม นะมีการอำลาลุคเดยองครับคือเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ถูกเปลี่ยนลงสนามในเกมนี้ นะแฟนๆก็ปรบมือ อำลานะครับเพราะว่าจะไม่ได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อก็คงต้องย้ายกลับไปเซบีย่าครับและจะเอายังไงกันต่อก็ค่อยว่ากันนะ น่าจะต้องย้ายทีมอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าเป็นคือผมไม่ได้ผิดหวังกับลุคเดยองเลยนะครับแม้ว่าตอนแรกๆเขาย้ายมาเนี่ยหลายคนจะแบบค่อนขอดว่าอะไรมีดีแค่เรื่องของลูกโหม่งอย่างเดียวแต่ เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นั่นแหละจุดเด่นของเขาเนี่ยมันช่วยให้บาร์ซ่าเก็บแต้มได้จากเกมการแข่งขันในหลายๆนัดอันนี้ก็ต้องขอบคุณชื่นชมความเป็นมืออาชีพของตัวลุคเดยองด้วย นะครับเท่านี้ก็สุดยอดมากๆแล้ว นะบาร์ซ่าก็ต้องหา เรียกว่า backup ที่ดีแบบนี้ต่อไป นะครับ ชาบีเอร์นันเดสครับก็ให้สัมภาษณ์เปิดใจหลังเกมนะชาบีบอกว่าผมไม่มีความสุขหรอกกับความพ่ายแพ้แต่ผมก็พอใจนะ กับภาพรวมในฤดูกาลนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยสโมสรตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากๆแต่เราผ่านเข้าสู่รอบ นะได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็แถมจบอันดับ 2 ได้ไปเตะสเปนิชซูเปอร์คัพด้วยถ้าเกิดเราไม่ได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันก็คงจะเป็นฤดูกาลที่แย่มากๆเราไม่สามารถยอมรับฤดูกาลที่ไม่มีถ้วยรางวัลได้ในปีหน้า นะเราตั้งปณิธานเอาไว้เลยว่าเราจะกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้แย่นะแต่เราเนี่ยขาดประสิทธิภาพและแน่นอนว่าเราหวังจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเราต้องเสริมกำลังของตัวเองให้ดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเกมนี้จุดหนึ่งเลยคือเราเนี่ยขาดความกระหายเราไม่ได้เล่นฟุตบอลอย่าง ทุ่มเทเต็มที่เหมือนกับที่บียาร์เรอัลทำก็เลยนำไปสู่ความพ่ายแพ้ผมเนี่ยมีการพูดคุยกับโจน ลาปอต้าประธานสโมสรกับผู้บริหารกีฬาแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างผมเนี่ยคิดว่าสโมสรสามารถเปลี่ยนแปลงตามที่เราต้องการได้ตอนนี้เราได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วเราได้มีการประชุมพูดคุยกันแล้วก็เชื่อว่าจะมีการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมตามที่เราเนี่ยต้องการเพื่อฤดูกาลหน้าแต่ก็ต้องดูสภาวะทางการเงินของสโมสรด้วย นะครับชาบีบอกว่าทีมเนี่ยขาดความอดทนถ้าเกิดว่าให้เปรียบเทียบกับฝั่งของบียาเรอัลนะเล่นกันแบบไม่มีความอดทนฝืนจังหวะกันเกินไปแล้วก็ เหมือนกับการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายยังมีความผิดพลาดอยู่ นะคนก็จะไปจี้นะครับคือผมอ่านคอมเมนต์นะก็ ผมก็เคารพความคิดเห็นของทุกคน นะครับที่ก็จะมีคนที่บอกว่าระบบของชาบีเนี่ยคือไม่มีอะไรเลยนะจ่ายออกด้านข้างแล้วก็เปิดเข้ามาจากริมเส้นอย่างเดียวคือจุดแรกที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นนะครับอันนี้ก็เอาในมุมผมนะความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าด้วยวัตถุดิบที่มีอยู่ในมือของชาบีตอนนี้มันทำให้ระบบหรือว่าวิธีการเล่นของบาร์ซ่าเนี่ย มันทำได้ มิติมันน้อย นะครับเพราะว่าอย่างมิดฟิลด์ที่เรามีอยู่เนี่ยอย่างกาบี้ก็เป็นแบบตัวพึ่งงานเป็นตัวขยันเป็นตัวแกะ pressing ของฝั่งตรงข้ามมากกว่าน้องไม่ได้มีทักษะเรื่องของการจ่ายบอลที่แบบเฉียบขาด บูสเกตก็เหมือนกันครับความที่อายุ 33 นะมันก็โรยลายไปตามวัยลูกเปิดลูกยกกระดกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปในขณะที่แฟรงกี้เดยองเนี่ยจุดเด่นเขาคือการครองบอลแล้วก็การกระชากพาบอลขึ้นหน้าไม่ใช่เป็นเรื่องของการจ่ายทะลุช่องจ่ายทะลุแนวรับของคู่แข่งนะมันก็ไม่ใช่จุดเด่นมันจะแตกต่างถ้าเกิดว่าในทีมเนี่ยมีเปรดี้อยู่เราจะได้เห็นการต่อบอลทะลุช่องนะการจ่ายบอลสวยๆการจ่าย key pass มากขึ้นนะอันนี้เป็นเรื่องของ ขุมกำลังที่มีอยู่ในมือแล้วก็ตัวเลือกที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยอย่างแดนกลางนะครับริกกี้ปุชก็มีความขยันทุ่มเทมุ่งมั่นแต่ก็เหมือนกันนะเรื่องของการออกบอลการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยยังคงมีปัญหาอยู่อันนี้คือจุดที่ต้องแก้นะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ถ้าเกิดฤดูกาลหน้าเราได้เปรดี้ที่ฟิตกลับมาหรือว่าจะเติมไปด้วยฟองเกซิเย่ที่ก็เป็นคนที่มีทักษะ นะเรื่องของการเปิดโยนบอลยาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเพิ่ม ทางเลือกในการโจมตีให้กับบาร์ซ่าโดยที่ไม่ต้องไปเล่นจากด้านข้างจากเปิดจากริมเส้นอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องให้เวลา นะเราจะใช้ครึ่งซีซั่นที่เราเจอกับปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเอามาตัดสินในตัวของชาบีเอนเดสผลว่ามันก็ยังเร็วเกินไปนะแม้ว่าจะมีการเสริมทัพในเดือนมกราคมอ่ะแต่ผมว่าการเสริม ในเดือนมกรามันก็เป็นไปตามที่บาร์ซ่าสามารถทำได้นะมันอาจจะไม่ได้มี request ของชาบีด้วยตัวเอง นะครับอย่างเช่นในเกมเมื่อคืนเนี้ยนะเรามีโอกาสยิงเยอะแต่ว่าเวลายิงไม่เฉียบขาดอันเนี้ยถ้าเกิดเราเติมด้วยเลวานดอฟสกี้ที่มีความเฉียบคมในเรื่องของการจบสกอร์มันก็อาจจะดูดีขึ้นถูกไหมครับ ทีนี้อนาคตของอุสมานเดมเบเล่นะครับ ไอเรื่องข่าวลือเชื่อมโยงกับเปเชเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เพราะว่าเดี๋ยวเอเย่นของเดมเบเล่จะมีการประชุมกับบอร์ดภายในสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเมื่อวานชาบีก็บอกเอาไว้นะครับ ก็โดนนักข่าวถามว่าคิดยังไงที่มีข่าวว่าเดมเบเล่เนี่ยจะย้ายไปเปแอสเชชาบีบอกว่าทุกๆคนเนี่ยต่างก็อยากจะไปในที่ที่ตัวเองต้องการและผมก็คิดว่าพวกเขาน่าจะมีความสุขเดมเบเล่เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆเขาสร้างความแตกต่างแล้วก็มีความมุ่งมั่นผมหวังว่าเขาเนี่ยจะอยู่กับเราต่อไปแล้วผมก็เชื่อในความเป็นมืออาชีพของเขาแต่ว่าในท้ายที่สุดถ้าเกิดเดมเบเล่จะตัดสินใจยังไงเนี่ยเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของตัวนักเตะด้วย นะครับก็พูดแบบในทำนองที่ ไม่ได้ออกตัวนะเพราะว่าผมก็เชื่อว่าชาบีก็ไม่รู้ว่า สุดท้ายเดมเบเล่จะเอายังไงจะต่อสัญญาหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอดูบทสรุปภายในสัปดาห์นี้ นะอ่ะโอเคนี่ก็คือเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทีนี้มาดูปีนี่ซาฮาวีครับเอเย่นส่วนตัวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เมื่อวานเขาไปเปิดใจกับสปอร์ตบิลนะสื่อใหญ่ของเยอรมัน นะครับถึงนี่แหละครับอนาคตของเลวาน นะเรื่องแรกเลย นะครับซาวีพูดจากปากว่า ตอนนี้สำหรับ เลวานเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเป็นเหมือนกับอดีตไปแล้วกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว เลวานเนี่ยต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นหลังจากที่เขาทุ่มเทตลอดระยะเวลา8ปีให้กับสโมสร ตอนนี้ในวัย34ปีเขามีโอกาสที่จะได้เติมเต็มความฝันตลอดชีวิตของตัวเขาเองแล้วก็เข้าร่วมกับสโมสรที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด คือถ้ามันเป็นสุดท้ายมันเป็นบาร์ซ่านะเราจะต้องภูมิใจนะว่าเลวานเนี่ยใฝ่ฝันที่อยากจะมาเล่นร่วมกับเรา ซาฮาวีบอกว่า ตรงจุดนี้เนี่ย นะเลวานมีความชัดเจนมากๆว่าเขาต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ได้ มีใครสนใจเรื่องของเงินเงินทองทองนะไม่ว่าจะเป็นตัวของเลวานหรือว่าตัวผมแต่เลวานเนี่ยแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเคารพนับถือจากผู้คนภายในทีมบาเยิร์น ทั้งที่พวกเขาเนี่ยมีความรับผิดชอบที่จะต่อสัญญากับเลวานได้หลายเดือนมาแล้ว ผม นะ พูดคุยกับบอร์ดของบาเยิร์นเนี่ยโอเคว่าสโมสร เลวานเนี่ยยังมีสัญญาอีก1ปีจนถึงปี 2023 แต่ผมไม่แนะนำให้บาเยิร์นเก็บเลวานเอาไว้เพราะว่าคนที่สูญเสียเนี่ยมันจะไม่ใช่ทางฝั่งของบาเยิร์นแต่มันจะเป็นทางฝั่งของเลวานดอฟสกี้นั่นเอง ซาฮวีบอกว่า ผมเนี่ยจะเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากปีที่แล้วให้คุณฟังนะผมได้พบปะกับโอลิเวอร์คาน ซาลิฮามิซิสแล้วก็มาโกเนปเป้ผู้บริหารของบาเยิร์น ผมบอกกับพวกเขาว่าเฮ้ยพวกคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลวานพวกเขาเงียบ ไม่ตอบอะไรผมเลยไม่พูดว่าใช่ไม่ปฏิเสธไม่หือไม่อือไม่ตอบอะไรแม้แต่คำเดียว ผมก็เลยบอกกับพวกเขาในตอนท้ายของการประชุมว่าโอเคถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ย พวกคุณก็ขายเขาเลยในช่วงซัมเมอร์หน้า คำตอบของพวกเขาแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเราไม่ต้องการที่จะขายแต่ถ้าคุณยื่นข้อเสนอมาให้เรา120ล้านยูโรเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกันได้มันเป็นจำนวนเงินที่บาเยิร์นเนี่ยจะต้องเอาไปจ่ายให้กับฮาแลนด์รวมค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดด้วย บาเยิร์นไม่ได้ว่าไม่อยากจะขายเลวานหรอกพวกเขาอยากจะขายแล้วก็จะไปหาตัวแทนบาเยิร์นเนี่ยอยากจะได้ฮาแลนด์มากๆแต่พวกเขาไม่มีเงิน เขาก็เลยคาดหวังว่าจะขายเลวานเนี่ยเพื่อนำเงินไปซื้อฮาแลนด์ คำถามต่อมา ความสนใจในฮาแลนด์เนี่ยมันมี นะบทบาทในการตัดสินใจของเลวานหรือเปล่าซาฮาวีบอกว่าเลวานเป็นคนที่ฉลาดมากๆเขาไม่ใช่แค่กองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกนะแต่เขารู้ดีว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเขาบ้างแล้วเขาก็รู้ว่าบาเยิร์นเนี่ยวางแผนอะไรเอาไว้ดังนั้นเลวานเนี่ยรู้มาตลอดแหละว่าบาเยิร์นต้องการหาคนที่เอามาแทนตำแหน่งของเขา แล้วก็คนที่เขาบาเยิร์นอยากได้มากที่สุดเนี่ยก็คือฮาแลนด์ นะก่อนหน้านี้มันมีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวแล้วพ่อของฮาแลนด์ก็เคยออกมาพูดกับสื่อเองว่าโอกาสที่ลูกเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นคือ 50% โลกฟุตบอลเนี่ยมันใหญ่มากๆนะแต่มันไม่มีความลับหรอกนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้พวกคุณฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆผมหวังว่าบอร์ดบริหารของบาเยิร์นคณะกรรมการที่ดูแล สโมสรเนี่ยจะมีความรับผิดชอบแล้วก็คิดใหม่เกี่ยวกับการตัดสินใจของพวกเขา แน่นอนพวกเขาสามารถเก็บเลวานเอาไว้ได้อีก1ปีแต่ผมจะไม่แนะนำให้ทำแบบนั้น เพราะกับเลวานเนี่ย เขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เขาพอจะทำได้ให้กับทีมไปแล้ว ตัวผมนะซาวีเขาบอกว่าตัวผมเนี่ยเหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นศัตรูกับคนที่บาเยิร์น เพราะว่าในกรณีของดาวิดอาราบาที่เขาตัดสินใจอำลาสโมสรไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผมมีอิทธิพลต่อเขานะแต่มันมาจากคนที่รับผิดชอบในการเจรจา ก็คือโจมตีไปที่บอร์ดของบาเยิร์นมิวนิกเลยแล้วก็เหมือนกับออกมาพูดนะว่าอย่ารั้งตัวเลวานเอาไว้ในเมื่อคุณตั้งใจที่จะหาคนมาแทนเขาอยู่แล้ว นะครับ เรื่องของข้อเสนอก็ยังคงต้องพูดคุยกันต่อ นะสืบเนื่องจากเมื่อวานที่สื่อรายงานว่าบาร์ซ่าเนี่ยยื่นข้อเสนอไป32ล้านยูโรแต่ว่าบาเยิร์นเนี่ยขอ40ล้านยูโร นะครับเมื่อวานได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเคราร์ดโรเมโรสายข่าวของ RAC1 เขาบอกว่าที่บาร์ซ่ายื่นไปเนี่ยเป็นเงินต้น32ล้านแล้วก็บวก add-on อีก5ล้านนะครับรวมเป็น37ล้านก็คือใกล้เคียงกับตัวเลขที่บาเยิร์นต้องการแล้วบวกกับการที่ซาวี เอเย่นของเลวานเนี่ยพยายามจะผลักดันให้การย้ายทีมเกิดขึ้นก็ มีโอกาสสูงนะสำหรับดีลนี้นะครับเมื่อวาน ในสนามคัมนูนะครับมีนักเตะคนหนึ่งนะที่ใส่เสื้อของเลวานดอฟสกี้เนี่ย ไปนั่งดูเกมที่สนาม นะคนคนนั้นก็คือ นี่ครับ เป็นผู้รักษาประตู นะทีมชาติโปแลนด์ครับ นะผมก็จำชื่อเขาไม่ได้ กิกิวิส นะไม่แน่ใจว่าชื่ออ่านว่าอะไรนะครับเขาก็อัพรูปภาพลงใน IG Story นี่ นะครับ ก็เป็นคนบ้านเดียวกับเลวานนะเป็นคนโปแลนด์เหมือนกันเคยเล่นในทีมชาติด้วยกันตอนนี้เขาอยู่กับอัลส์บวกนะครับในบุนเดสลีกา นะก็ใส่เสื้อเลวานไปดูเกมบาร์ซ่า <laughs> นะส่วนลูกชายเนี่ยมีใส่เสื้ออันซูฟาติคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งใส่เสื้อเลวานทั้งบ้านเลย นะครับก็น่าจะรู้ข่าวแหละนะน่าจะเห็นข่าวว่ามีข่าวกับบาร์ซ่าอยู่ นะครับก็เดี๋ยวติดตามดูกันนะตอนนี้ก็ขยับเข้าใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะส่วนอีกคนนึงครับคือราฟินญานะจากการที่ลีดส์ยูไนเต็ดรอดพ้นจากการตกชั้นโอ้โหเมื่อวานนี้ก็นั่งลุ้นนั่งเชียร์อยู่ นะหลายคนบอกว่าโอ้โหจะไปแช่งเขาทำไมคือมันก็ไม่ใช่การแช่งหรอกครับมันก็เป็นการแบบ นะดูเพื่อที่เราจะได้ประเมินถูกว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะคว้าตัวราฟินญาได้ในราคาเท่าไหร่ ก็คือพอรอดตกชั้นแล้วเนี่ยไอ้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา25ล้านยูโรมันก็ไม่มีผล นะครับบาร์ซ่าก็ต้องไปเจรจาค่าตัวกับทางฝั่งลีดส์ถ้าเกิดอยากจะได้ราฟินญาจริงๆตรงจุดนี้ก็ต้องดูที่ตัวนักเตะด้วยนะว่าเขาจะผลักดัน อนาคตของตัวเองหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าเกิดราฟินญาบอกกับลีดส์ว่าต้องการย้ายทีมเนี่ยผมว่าทางลีดส์น่าจะเคารพการตัดสินใจของนักเตะนะครับซึ่งเรื่องของค่าตัวโอเคว่ามันอาจจะไปอยู่ที่ประมาณสัก30-40 ล้านยูโรนะครับแต่ว่าสื่อหลายๆสำนักเนี่ยเขาก็รายงานว่าฝั่งของลีดส์ให้ความสนใจผู้เล่นของบาร์ซ่าอย่างเช่นเนี่ยครับออสการ์มินเกซ่านะก็สามารถใช้แนบเข้าไปในดีลได้หรืออีกคนนึงครับเป็นการรายงานจากคอริโอเดมาฮานะครับเป็นสื่อของโปรตุเกสนะเขาบอกว่าลีดส์เนี่ยก็แอบสนใจฟรานซิสโกตินเกาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าดูทรงแล้ววูฟไม่น่าจะใช้ออปชั่นเซ็นถาวร นะครับถ้าเป็นตินเกานี่โอ้โหถือว่ามูลค่าใกล้เคียงกับราฟินญาเลยนะสามารถใช้แนบได้ นะก็บาร์ซ่ายังให้ความสนใจอยู่นะครับคือสื่อเนี่ยยืนยันว่าต่อให้ลีดรอดหรือตกชั้นก็ตามเนี่ยบาร์ซ่า ก็ยังจะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อราฟินญาแต่ว่าจะตกลงกันได้ที่ค่าตัวเท่าไหร่ อันนี้ก็ยังต้องติดตามดู นะครับส่วนดิวขาออกเนี่ยนะก็ยังไม่ได้มีอัปเดตเพิ่มเติมนะนอกเหนือจากลุคเดยองที่อำลาทีมกับอาดามาตราโอเล่ไปแล้วก็คนอื่นๆที่รายงานไปเมื่อวาน นะครับอนาคตของแฟรงกี้เดยองเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะแก้ไข เรื่องของ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะแต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นความชัดเจนแล้วนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วง บอลจบไปแล้วเนี่ยยังคงมี นะคลิปข่าวเช้าเหมือนเดิมนะครับก็เข้ามาติดตามกันได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยคึกคักแน่นอนนะก็เดี๋ยวพบกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ